สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับลมอีกแล้ว ปีนี้นะ ยกให้เป็นปีแห่งลมเลย ไม่เคยลมแรงบ่อยขนาดนี้มาก่อน ปีนี้ลมแรงบ่อยมากเลย แล้วก็หวังว่าจะมีเห็ดผึ้งหลงเหลือ มีบ้างไหมใครจะรู้เนาะ ปีนเขาเข้ามานะคะ เลาะเขามาดีกว่าอย่าเรียกว่าปีนเลย เดี๋ยวกำลังจะปีนลูกนี้แหละ เลาะเขาเข้ามาสามลูก เห็นแนวตรงนั้นไหมลูกที่สี่อยู่ตรงนู้นไม่ไปนะคะ ลูกไก่จะอยู่ตรงนี้แหละ พี่มิกอะเข้าไปตรงนู้นข้างหน้า ต่อมาก็จะเดินเลาะเขา หันหลังกลับซิกแซก เราจะได้เห็นเอ่อ มีเปอร์เซ็นต์เห็นเห็ดนี่ไงเห็ดหนังไก่ ไม่เก็บนะคะ ปล่อยเขาไว้ ถ้าเราไม่กินอย่าไปเก็บเขา สัตว์อื่นเขากินเนาะ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง ยังอยู่นะจ๊ะโหดอกมันเริ่มเลยอะ ดีใจมากเลยนึกว่ามันหมดไปแล้วนะ ขอยังมีอีกนะ อย่าเพิ่งหมดเลยนะ โอ้ยทำไม่ขี้เหร่เลยนะเนี่ย <laughs> เดินมานาน เจอแต่เห็ดหน้าแล หนาวไหม
Eh, no.
ถ้าเห็ดคนละหนึ่งดอกก็ถือว่าโอเคโชคดีอยู่เนาะ Perché stagione è finita
Eh, certo.
อืมเห็ดผึ้งหมดเอ่อฤดูกาลแล้วล่ะ หนาวมาแล้ว เดี๋ยวไปเจอตัดขาเห็ดสองดอกที่บ้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขาใครเอ่ย ขาโนเองครับผมถึงบ้านแล้วครับ แม่ถึงบ้านแล้วครับ โนคิดถึงแม่กับป้ามากเลยครับ วิ่งมารับเหมือนลูกหมาเลยอะ <laughs> ปักอ้วน ถ้าไม่วางนะ อยู่ได้นานเลยนะจีโน่นี่อยู่อย่างเงี้ย บางทีก็หลับในอ้อมกอดแม่ชอบชื่อ ได้เห็ดมาสองดอกนะคะ คนละดอกกับพี่มิก นี่ดอกนี้ขาหักเลยของพี่มิก หมดแน่ๆแล้วอ่ะ เห็ดอ่ะ มาตัดขากันดีกว่าสองดอก ยามอส มันอาจจะมีอีกนะในป่าน่ะ แต่ว่าป่ามันกว้างใหญ่เนาะ เราเดินไม่ทั่วหรอก เราไม่สามารถเห็นเห็ดทุกดอกได้ มันอาจจะมีบ้าง แต่มีไม่มากแล้วล่ะ สนุกเลยนะเก็บเห็ดปีนี้ ปีนี้เห็ดมาช้าเห็ดครึ่งหลังก็แล้วกัน เพราะมีคุณผู้ชมถามว่าเห็ดอิตาลี มาช้าเหรอปีนี้ ไม่ได้มาช้านะคะแต่แต่ครึ่งปีหลังมาช้าเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าเห็ดที่อิตาลีมันออกตั้งแต่เดือน ประมาณเดือนพฤษภาคมนะมันก็เริ่มออกแล้ว ทยอยออกมาเรื่อยๆอยู่ที่ปริมาณฝนนะคะ มันจะออกมากน้อยแค่ไหน ถ้าใครติดตามคลิปเก็บเห็ดมาตลอดจะเห็น ทุกปีเลยนะกุ๊กไก่จะเก็บเห็ดตั้งแต่ประมาณพฤษภาก็ได้เก็บแล้วนะ แล้วมันก็จะมาหยุดประมาณเดือนกรกฎาสิงหาซึ่ง เป็นหน้าร้อนหน้าร้อนที่นี่ก็คือ หน้าแล้งซึ่งฝนจะไม่ค่อยตกพอฝนไม่ค่อยตกเห็ดมันก็จะหยุดออก ถ้าฝนตกพอสมควรเห็ดก็ยังพอมีให้เก็บบ้างนะ แต่ปีนี้นะคะแล้งมากแล้งแบบสุดๆเลยอะ เห็ดมันก็เลยมาช้ามาก มาช้าแบบโอ้โหเป็นเดือนกว่าเลยนะ ซึ่งปกติเนาะมันจะหยุดอย่างที่บอกเดือนเจ็ดเดือนแปด บางเดือนนะ เอ้ยบางปีเดือนเจ็ดเนี่ย ก็มีบ้างพอเดือนแปดมาปุ๊บจะหยุดเห็ดจะหยุดเลยเพราะว่าฝนมันจะเริ่มน้อยไง เพราะเป็นหน้าร้อนเนาะแล้วปกติมันก็จะมาอีกที ประมาณปลายเดือนแปดอะไรอย่างเงี้ยต้นเดือน ต้นเดือนกันยานี่เห็ดก็จะเริ่มชุกแบบเนี้ยแต่ปีนี้โอ้โหแบบรอกันจนคิดว่าเฮ้ยจะไม่มีเห็ดแต่ในที่สุดมันก็มาแล้วมันก็มาเยอะด้วยนะ สรุปยอดเห็ดผึ้งปีนี้ถือว่าได้เยอะนะไม่น้อยเลยนะคะ ดอกดีดอกใหญ่ ต่อมาของพี่มิกต้องต้องปลิดขาออกแล้วเพราะมันหัก แก่งักเลยอะดอกนี้ ดูจากสีหมวก
Mi ci fa un risottino domani sera, va.
แก่เหมือนพี่มิกเลยอะ
<laughs> Ah, grazie. Che sono vecchio io. Perché ho un po' di barba bianca.
เขาชอบเขาชอบไม่ต้องห่วงหรอกผัวแก่เขาชอบ
Allora, allora, via. No, fa una doccia.
ไปไปอาบน้ำซะที่รัก เดี๋ยวทำเห็ดเสร็จก็จะไปอาบบ้าง <laughs> สองดอกนานมากเลย สนุกจนหยดสุดท้ายเฮ้ยอะไรวะ โอ้ยน้องท่าขอโทษเอามีดไปเขี่ยเจ็บไหมลูก ออกไป นี่ แย่งทากกิน นี่เดี๋ยวหั่นตัดขาให้เยอะๆ เอาไปทิ้งนอกบ้านเขาจะได้มีอาหารกิน นี่ กินเข้าไป พี่มิกบอกว่าเดี๋ยวไปทำ Risotto ให้เขากินหน่อย สดๆ ตัดขาเยอะเลย ให้ทาก อ้าว อยู่ในกล่องนี้ เสร็จแล้ว